สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบแปด ของน้องแล้วนะคะ ก็มาต่อจาก อี พี เมื่อรอบเช้านะคะ ก็ราคาพระเครื่องนะคะ องค์ละ สี่ร้อย บาทนะคะ เริ่มต้นปิดคู่ที่องค์ละ หกร้อย บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องต่อเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ องค์แรกขอเริ่มที่พระกิ่งนะคะ ขอเริ่มที่พระกิ่งองค์นี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ พระกิ่ง เป็นพระกิ่งหลวงพ่อรวยนะคะ องค์นี้รายการที่หนึ่งเป็นพระกิ่งหลวงพ่อรวยนะคะ องค์ละสี่ร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้รายการที่สองนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมนะคะ พิจารณาดูตามความชอบได้เลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนก็สามารถแจ้งปิดรายการน้องได้เลย องค์ละสี่ร้อยบาทปิดคู่ที่หกร้อยบาท องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ เป็นรูปหล่อ รูปหล่อองค์นี้ ก็ลองดูลองชมนะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ เป็นรูปหล่อเก่าแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาปิดทองแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการน้องได้เลย สามารถจดหมายเลขไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาสั่งได้เลยระหว่างดูวิดีโอไม่ต้องดูให้จบก็โทรมาสั่งได้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หงนะคะ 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 รุ่นแรก องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ด้านหลังเขียนวัดเพชรบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ รายการที่ห้า ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกเป็นพระสมเด็จไกเซอร์นะคะ เป็นพระไกเซอร์แบบนี้เลยนะคะ ผิวแตกลายงา รายการที่หกนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ เดี๋ยวจะหยิบพระองค์ที่ราคาสี่ร้อยบาทก่อนนะคะ เพราะว่ามีปะปนกันมาด้วยนะคะ นะ เดี๋ยวน้องเลือกขึ้นมาก่อนนะคะ ถ้าชอบใจยังไงถูกใจยังไงก็ลองทักมานะคะ มาต่อกันนะคะที่รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อกันที่รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้รายการที่เจ็ดนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลย เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นพญาครุฑ ด้านหลังองค์นี้เป็นพญาครุฑนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดเป็นพระแหวกม่านนะคะ เป็นพระแหวกม่านนะคะ รายการที่แปด เนื้อผิวเก่าๆขึ้นคราบแบบนี้นะคะ ด้านหลังเขียนหลวงพ่อกวย ด้านหลังเขียนหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้าเป็นเหมือนเบี้ยแก้นะคะ เป็นเบี้ยแก้นะคะ รายการที่เก้าลงรักปิดทอง ลงรักดำปิดทองแบบนี้นะคะ ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ สามห่วงแบบนี้ รายการที่เก้านะคะ สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินลงรักปิดทองที่หน้าอกแบบนี้เลยนะคะ ด้านในเนี่ยเห็นเป็นเหมือนเนื้อทองเหลืองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ มีจีวร มีเส้นสายสิญจน์ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นเหมือนเนื้อมวลสารแบบนี้นะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ เรียมเก็บเนื้อมวลสารแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดรายการที่สิบสอง ง ตรงใต้หลวงพ่อมีทอทหารแบบนี้ด้วย ด้านหลังเป็นตัวหนังสือนะคะ ด้านหลังเขียนตัวหนังสือตัวยันอักขระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระนางพญาหน้าเงินนะคะ เป็นพระนางพญาหน้าเงินด้านหลังนะคะ เป็นเหมือนเนื้อว่าน ด้านหลังองค์นี้เป็นเหมือนเนื้อว่านแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เป็นเหรียญรูปหัวใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นรูปส้มแบบนี้เลยนะคะ เขียนปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าเป็นองค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อทองเหลืองไม่ทราบที่นะคะ เป็นพระแบบนี้เลย ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้รายการที่สิบหกนะคะ มีรอยจานด้วยนะคะ เหรียญรูปหล่อหลวงพ่อเดิมมีรอยจานนะคะ ทั้งฐานและก็จีวรเลยนะคะ ทั้งฐานแล้วก็จีวรเลยนะคะ เป็นรายการที่ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เลี่ยมเก่าเปิดโชว์ผิวแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมเก่าเปิดโชว์ผิวแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเจ็ด ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบมีรอยตะไบแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดเป็นเต่านะคะ เต่ารายการที่สิบแปดนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเต่ารูปหล่อโบราณนะคะ เป็นเต่ารูปหล่อโบราณนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นไม้แกะพระอุปคุตนะคะ จกบาทแบบนี้นะคะ พระจกบาทนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ แต่พระจกบาทองค์นี้เหมือนมีรอยจานด้วยนะคะ พระจกบาทองค์นี้เหมือนมีรอยจานด้วยนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิมรายการที่ยี่สิบนะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ พระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สำหรับพี่ๆที่ปิดพระนะคะ ขอให้พร้อมรับด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะเสียเวลานะคะ แล้วก็เสียเงินหนูด้วยนะคะ ค่าส่งนะคะ เพราะว่าส่งฟรีให้ทุกรายการนะคะ พลาดโอกาสคนอื่นด้วยนะพี่นะ นะคะ ไม่รับคือไม่รับนะคะ ไม่ถูกใจไม่ต้องปิดนะคะพี่นะ ไม่ถูกใจไม่ต้องปิดเลยนะคะ ดูดูผ่านๆไปได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ปิดแล้วไม่รับนะคะ แล้วถ้ามีองค์ที่ถูกใจจริงๆอยากจะรับหนูไม่ส่งให้จะมาโกรธกันไม่ได้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ถ้าไม่ชอบไม่ชอบก็ผ่านไปได้เลยนะคะ พี่ไม่ต้องมาปิดเพื่ออยากดูหรือว่าปิดเล่นปิดอะไรเนาะ จะได้ไม่ต้องพลาดโอกาสด้วยนะคะ พี่นะก็บอกไว้ก่อนเนาะ ไม่ต้องมาใจร้ายใส่กันก็ได้นะคะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชม แล้วก็ถ้ารูปภาพอยากได้ภาพเพิ่มเติมยังไงก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ทักไลน์แอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ปักลิงก์ปักเบอร์โทรไว้ให้แล้วนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นสมเด็จไกเซอร์นะคะ เป็นพระสมเด็จไกเซอร์นะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เนื้อผิวจะเป็นผิวแตกๆแบบนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้า พระสมเด็จนะคะ ดูผิวดูเนื้อได้เลยนะคะ ดูตามความชอบนะคะพี่ ดูตามความชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้ายังไงนะคะ จะเอาของตีกลับมาเปิดแบ่งปันนะคะ พระที่เขาปิดไปนะ บางทีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ บางทีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาแกะกล่องให้ดูเลยนะคะสำหรับ อี พี หน้านะ ถ้าของตีกลับมาถึงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเลี่ยมแบบว่าเปิดผิวนะคะ เป็นเลี่ยมแบบเปิดผิวนะคะ ดูสวยดูเก่านะคะ อันนี้เปิดผิวก็จะส่องได้ง่ายนะคะ แสงไฟไม่สะท้อนนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ดูเนื้อผิวกันนะพี่นะ ดูฉ่ำๆตาแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเห็นเนื้อผิวจริงๆเลย องค์นี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้จะเป็นหลังตลับปิดนะคะ บอกไว้ก่อนจะส่องให้ดูแค่ด้านหน้าด้านเดียวนะคะ ด้านหลังเดี๋ยวน้องจะพลิกให้ดูเลยนะคะ เพราะเป็นตลับปิดเนาะ ไม่ได้แกะให้ดูด้วยนะคะ แต่เนี่ยถ้ามองแล้วชอบมองแล้วใช่นะคะ ปิดได้เลยนะคะ มองแล้วชอบมองแล้วใช่ปิดได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระพุทธชินราชใช่ไหมนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ที่องค์เนี้ยพิมพ์เนี้ยเห็นบ่อยนะคะ ที่บอกว่าเป็นของวัดหลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะนะ แต่อันนี้จะเป็นเลี่ยมกรอบมานะคะ เลี่ยมกรอบเก่าๆ เลี่ยมมือแบบนี้มาเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ เป็นพระนาคปกรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ถือดอกบัวแบบนี้เลยนะคะ ถือดอกบัวแบบนี้เลยนะคะ พระนาคปกองค์ที่ยี่สิบเก้านะคะ องค์ที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เหมือนมีรอยซ้อนนะ มีรอยซ้อนของพิมพ์ด้วยนะคะ องค์นี้ รายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นจระเข้นะคะ เป็นจระเข้นะคะ รายการที่สามสิบเอ็ด องค์ละสี่ร้อยบาททุกรายการนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ขอหยิบเปิดองค์ละสี่ร้อยบาททุกรายการนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบ รายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ทรงหล่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาคล้ายๆแบบหลวงปู่ทวดวัด วัดอะไรนะ นึกไม่ออกแก วัดห้วยมงคลเนาะ คล้ายๆนะ เป็นแบบพิมพ์ พิมพ์เหมือนพิมพ์ย้อนยุคนะคะ องค์นี้ รายการที่สามสิบสองนะคะ ถ้าองค์แบบนี้ราคาจะแพงกว่าสี่ร้อยนะ หนูจะไม่ได้เปิดนะคะ นี่นะคะ มีสององค์นะคะ เนี่ย เดี๋ยวหนูหาเปิดแป๊บนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ใต้ฐานเขียนสี่ห้าเก้านะคะ สี่ห้าเก้าแบบนี้นะคะ ใต้ฐานองค์นี้นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อไปนะคะ หลวงพ่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ รุ่นสร้าง สร้างอะไรอ่านไม่ออกเลย สร้างมณฑล รุ่นสร้างมณฑลที่เล็กสองสี่เจ็ดแปดมีรอยต่อโค้ด ตรงนี้ด้วยนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ หลวงพ่อไปเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อพระใสนะคะ หลวงพ่อพระใสนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ พระใสหนองคายไหมคะ นี่นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกองค์นี้น่าจะสึกๆหน่อยนะคะ องค์นี้น่าจะสึกๆมองมองดูได้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ หลวงพ่อพรหม หลวงพ่อพรหมรูปหล่อเนื้ออัปปะก้าสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ หลวงพ่อพรหมรูปหล่อเนื้ออัปปะก้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ เนื้อผิวมองเห็นได้ชัดเลยนะคะ เนื้อเก่านิดนึงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ ดูหน้าดูพิมพ์นะคะ ดูหน้าดูพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวแบบว่าสวยเลย องค์นี้นะคะ มีรอยตะไบขอบข้างมานะคะ มีรอยตะไบขอบข้างมานะคะ เป็นทรงเตารีดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่สี่สิบนะคะ เอาเป็นเหรียญนี้แล้วกันนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ โอ้ดูมีชีวิตมากเลยดวงตาแวววาวมาก องค์นี้นะคะ หลวงพ่อพัดนะคะ เป็นรุ่นที่วัดสร้างนะคะ เป็นรุ่นที่วัดสร้างหลวงพ่อพัดนะคะ อริยทรัพย์เก้าสิบเก้านะคะ สองห้าหกสาม ทันหลวงพ่อแน่นอนได้โค้ดได้เก้าตัวเดียวด้วยนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่สี่สิบนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่สี่สิบนะคะ ถ้าชอบใจยังไงถูกใจยังไงสามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการกับน้องได้เลยนะคะ แล้วก็พระเพิ่มเติมนะคะที่เห็นนะคะ ราคาอาจจะสูงกว่าสี่ร้อยหนูยังไม่ได้เปิดนะคะ นี่นะ ราคาสูงกว่าสี่ร้อยหนูจะไม่ได้เปิดนะคะ เอาว่าถ้าชอบถูกใจยังไงนะคะ ก็โทรมาถามราคากันได้นะคะ มีมาหลายองค์นะ มีอันนี้ อันนี้หลวงพ่อผางนะคะ แล้วก็มีหลวงปู่ศิลานะคะ หลวงปู่ศิลามีอยู่ สามรายการเลย นี่ ถือว่าลงให้ดูก่อนนะคะ ถือว่าลงให้ดูก่อนนะคะ ไว้ อี พี หน้า หรือว่าถ้าชอบใจสนใจยังไงก็โทรมาสอบถามได้นะคะ อันนี้จะเป็นตอกสอสารานะคะ แปดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัว ตอกสอรอเก้าครั้งนะคะ ซ้ายขวาแบบนี้หน้ากากสีทองนะคะ สวยๆนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรุ่นเจริญพรใช่ไหม รุ่นเจริญพรล่างนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงรุ่นเจริญพรล่างนะคะ เพื่อสนใจชอบใจนะคะ ทักมาถามกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาพระสวยๆพระบ้านๆมาแบ่งปันให้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ